สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางเลขลาวพัฒนาคือเก่าเนาะค่ะ ลาวพัฒนามื้อวันที่ 31 เดือนธันวาคม 2564 ลาวพัฒนาของเฮามื้อวันที่ 29 นั่นกะ เข้าคักเข้าแน่เนาะพี่น้อง FC เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของเฮา เฮาให้ไว้ 74 84 เนาะค่ะ เลขลาวพัฒนาออก 48 74 เนาะค่ะ ออกทั้งบนทั้งล่าง พี่น้อง FC เป็นจังไดเนาะ โชคดีกับทางช่องของเฮาบ่เนาะค่ะ เลขลาวพัฒนาถืกคักถืกแน่ ถืกทั้งบนถืกทั้งล่างเนาะค่ะ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นกะมั่นใจคักว่าเลขของเพิ่นมันต้องเข้าต้องถืก มันกะถืก คือจังเพิ่นเว้าอีหลีเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ 31 เดือนธันวาคมนี้ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นกะมั่นใจคือเก่าล่ะค่ะ มั่นใจว่าเลขของเพิ่นต้องเข้าแน่นอนว่าซั่นเพิ่นว่า เฮากะมาเบิ่งมาชมไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ว่าเลขของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิได้ตัวใดมาเป็นแนวทางมื้อนี้ เฮากะมาเบิ่งมาชมไปพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 31 ธันวาคม 2564 สิ้นปี 64 พอดีเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาส่งท้ายปีเก่ากันเนาะค่ะ กับเลขลาวพัฒนาของเฮา ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็ให้เด่นไว้ 814 ค่ะ 814 เลขเจาะของเพิ่นก็สิมี 14 15 16 25 26 34 36 46 35 สามตัวก็สิมีอยู่เจ็ดคู่เจ็ดหางเนาะค่ะ สามตัวสิมี 625 125 725 436 335 835 3 โทษค่ะ 936 ค่ะ พี่น้อง FC มักก็เก็บเอาไว้เด้อค่ะ บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ เลขลาวพัฒนาของเฮาช่วงนี้ก็เข้าทุกมื้อเนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งได้ชมก็สิเห็นว่าลาวพัฒนาของเฮานี่เข้าทุกมื้อ ถูกทุกมื้อเนาะค่ะ มื้อนี้ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็เด่นมาให้ส่งท้ายปีเก่าเนาะค่ะ กับพี่น้อง FC เฮากับพิจารณาเด้อค่ะนำไปเบิ่งไปพิจารณากันว่าลาวพัฒนามื้อนี้สิเป็นจังใดทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเด่นไว้ให้มันสิเข้าบ่ก่อนสิเล่นเฮาก็ต้องมีสติในการเล่นเนาะค่ะ เล่นกันโตละบาท2 บาท คือจังแม่น้อยนี่เนาะค่ะ คือจังแอดนี่เล่นแอดก็เล่นตัวละ5 บาทเนาะค่ะ ได้ก็พอได้ซื้อขนมนมเนยเนาะค่ะพอได้ซื้อขนมนมเนยพอได้ให้ลูกให้หลาน ไปโรงเรียนเนาะค่ะบ่ถือเขาก็บ่เสียใจหลายเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาบ่เล่นหลายเล่นพอได้ม่วนได้ฟังไปแต่ละมื้อเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งก่อนสิจบคลิปเนาะค่ะ พี่น้อง FC มักกะแคปหน้าจอไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไปเด้อค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้า FC มักกะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยผ้ารวยในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันกับลาวสตาร์กับฮานอยใหม่เนาะค่ะ มื้อแลงเฮาก็มาลุ้นลาวพัฒนาไปพร้อมๆกันเนาะค่ะบ่ายอย่างน้อยนี่ก็เบิ่งลาวสตาร์เนาะค่ะ 5 โมงกว่า6 โมงกว่าทุ่มหนึ่งเฮาก็มาลุ้นฮานอย หลังจากลุ้นฮานอยแล้วเฮาก็มาลุ้นลาวพัฒนาต่อเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง FC เฮาโชคดีกับลาวสตาร์กับฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนากันสุผู้สุคนเด้อค่ะ ให้พี่น้อง FC เฮาโชคดีมีเงินใส่ใส่ปีใหม่นี่เนาะค่ะมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ